ทางรถไฟสายใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเลี่ยงเมืองลพบุรีก็มีจุดเริ่มต้นโดยแยกออกมาจากสถานีรถไฟบ้านกลับ วิ่งขนานไปกับถนนหลวงหมายเลข 366 ผ่านสถานีรถไฟลพบุรี 2 แล้วยาวไปบรรจบกับทางรถไฟสายหลักที่สถานีรถไฟโคกกระเทียม รวมเป็นระยะทาง 29 กิโลเมตร ด้านหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรี ซึ่งอยู่ในโครงการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพค่ะ โครงการนี้ก็จะแบ่งงานก่อสร้างออกเป็น 2 สัญญาด้วยกัน สัญญาที่ 1 ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียม ระยะทาง 29 กิโลเมตร สัญญาที่ 2 ช่วงท่าแคปากน้ำโพ ระยะทาง 116 กิโลเมตร เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาไปดูในส่วนของสัญญาที่ 1 ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียม ระยะทาง 29 กิโลเมตรกันค่ะ เลยจากจุดนี้ไปประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรีได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรีค่ะ ซึ่งเป็นทางคู่นะคะ ขบวนรถเนี่ยสามารถวิ่งสวนกันไปมาได้ ทางรถไฟช่วงนี้ก็จะเป็นทางรถไฟระดับภาคพื้นดินค่ะ ส่วนตรงที่เป็นทางรถไฟยกระดับ จะอยู่ตรงถนนหลวงหมายเลข366 เดี๋ยวจะพาไปชมต่อจากนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันบนถนนหลวงหมายเลข 366 นะคะ ก็จะเห็นเสาตอหม้อของทางรถไฟเลี่ยงเมืองลพบุรีเนี่ยยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรีนี้ก็จะอยู่ในสัญญาที่ 1 ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียม ระยะทาง 29 กิโลเมตร แบ่งเป็นทางรถไฟภาคพื้นดิน 10 กิโลเมตร และทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอีก 19 กิโลเมตร ทางรถไฟยกระดับตรงนี้นะคะ ก็จะมีรถบำรุงทางสีเหลืองๆจอดอยู่ค่ะนู่นไกลๆเห็นไหมคะ บริเวณนี้นะคะก็ได้วางหมอน วางราง เรียบร้อยแล้วค่ะ รอเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านล่างของสถานีรถไฟลพบุรี 2 นะคะ บนถนนหลวงหมายเลข 366 ค่ะ จะเห็นว่ามีทั้งรถไถรถบดนะคะกำลังเคลียร์ปรับพื้นที่ เพราะว่าบริเวณชั้น1เนี่ยก็จะทำเป็นลานจอดรถค่ะ ชั้น 2 ก็จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วและจุดพักคอยผู้โดยสาร ส่วนชั้น 3 ชั้นบนสุดนะก็จะเป็นชานชาลาของขบวนรถไฟทางไกลค่ะ ในอนาคตเนี่ยเมื่อเปิดใช้เส้นทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรี และสถานีรถไฟลพบุรี 2 นี้ก็คาดว่าขบวนรถไฟทางไกลเช่น ขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนรถด่วน ขบวนรถเร็ว ก็จะมาวิ่งให้บริการในเส้นทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรีนี้ค่ะ ส่วนเส้นทางรถไฟสายเดิมที่ผ่านสถานีรถไฟลพบุรี 1 ผ่านศาลพระกาฬและพระปรางสามยอดนั้น ก็จะให้บริการเฉพาะขบวนรถธรรมดากับขบวนรถชานเมืองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานก่อสร้างสถานีรถไฟลพบุรี 2 นะคะ อยู่ในพื้นที่ของตำบลโพตลาดแก้ว อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ชั้นบนสุดนี่ก็คือชั้น 3 นะคะ ซึ่งจะเป็นชานชาลาของขบวนรถไฟ มี 4 ชานชาลาด้วยกันค่ะ สถานีรถไฟลพบุรี 2 นี้ก็ยังไม่มีการติดตั้งหมอนและรางรถไฟให้เห็นนะคะ แต่ก็เริ่มขึ้นโครงหลังคากันแดดกันฝนให้เห็นแล้วค่ะ ในมุมนี้ก็จะเห็นชัดเลยนะคะ โครงหลังคาเหล็กขนาดใหญ่ ครอบคลุมทั้ง 4 ชานชาลา ทั้งกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และติดตั้งอยู่บนชานชาลารถไฟที่ยกสูงให้เท่ากับตัวพื้นรถตามมาตรฐานสากลค่ะ งานก่อสร้างสถานีรถไฟลพบุรี 2 นี้ก็จะค่อมอยู่บนถนนหลวงหมายเลข 366 ด้วยนะคะ ในมุมนี้เนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเลยค่ะ ในอนาคตเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้ว ทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรีเส้นนี้ก็จะเป็นทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ มีความยาวถึง 19 กิโลเมตร ในมุมสูงเราก็จะได้เห็นทางรถไฟยกระดับที่ยาวไปจนสุดลูกหูลูกตาไกลมากๆจริงๆค่ะ และเมื่อหลังคาชานชาลาสร้างเสร็จเราก็จะพามาชมกันอีกรอบนึงนะคะ ส่วนในครั้งนี้เนี่ยงานก่อสร้างของสัญญาที่ 1 ช่วงบ้านปรับโคกกระเทียม ก็มีความคืบหน้ามากกว่า 92% แล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ และเราก็หวังว่าทางรถไฟสายใหม่เลี่ยงเมืองลพบุรีนี้จะแล้วเสร็จทันภายในปีพ.ศ. 2567 และเปิดให้บริการในปีพ.ศ. 2568 ได้ต่อไปค่ะ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ